สวัสดีครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับไปส่งมอบกันนะครับ โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ไม่มีการทัก Messenger ไปหาลูกค้านะครับ ที่ทักไปเป็นมิจฉาชีพนะครับ โปรดระวังด้วย วันนี้เดี๋ยวจะไปส่งคันนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรถก่อนนะครับ ที่จะเดินทางไปบ้านโพงามนะครับ บ้านโพนงามนะครับ วันนี้ที่อำเภอโกสุม เดี๋ยวผมพามาดูรถครับ เนี่ยเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็น All New 1.9 นะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆนะครับ 299,000 บาทนะครับ ลูกค้า แล้วก็จะเดินทางไปบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ออกเดินทางกันดีกว่าครับ ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามของเรานี่เอง กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับ แอบอ้างนะครับ เอาคลิปวิดีโอ เอารูปภาพ เอารูปต่างๆ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไปลงในช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วพิมพ์คำว่านิพนธ์ออโต้คาร์เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนทุกอย่างนะครับ แต่อันนั้นเป็นมิจฉาชีพ ระวังดีๆเด้อไทยพี่น้องครับ ระวังมิจฉาชีพ ห้ามโอนเงินมัดจำนะครับ จนกว่าจะวิดีโอคอลคุยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ เท่านั้นนะครับ ออกผ่อนกับร้านบ่มีนะครับ นอกจากต้องเข้ามาคุยเงื่อนไขที่ร้าน ไม่มีการมัดจำทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้านะครับ หลอกไปต่างชาตินะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพไปแอบอ้างนะครับ ลูกค้านะครับ ต่างประเทศก็ต่างชาตินะครับที่ทำงานในเมืองไทย ก็โทรมาหานิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ บอกว่าพี่ก็เคยบอกผมเรื่องนี้ แต่มันมีมิจฉาชีพโทรทักไปหานะครับ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปส่งมอบกันเลยครับ ลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าขี่รถมอเตอร์ไซค์นำหน้าไปอยู่นะครับตอนนี้ อ๋อ นี่นะครับ เข้านี่เลยนะครับ มาลูกค้า สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีนะครับพี่นะครับ แล้วก็สวัสดีนู่นนะครับ คุณพี่อีกหนึ่งท่านนะครับ ไม่ยอมออกสื่อนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้นะครับ ขอเตือนภัยนะครับลำดับแรกเลยมาส่งมอบรถนะครับ เตือนภัยไว้ก่อนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ ถ้าไม่ได้วิดีโอคอลดูหน้าตานิพนธ์ออโต้คาร์คนอ้วนๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปโอนมัดจำนะครับ ถ้าไม่วิดีโอคอลนะ ไม่ได้แอดไลน์ไม่ได้คุยกันทางไลน์คุยวิดีโอคอลเนี่ย หรือไม่ได้มาที่ร้านห้ามมัดจำเด็ดขาด แล้วก็ไม่มีการทักไปหาทาง Messenger นะครับ ลูกค้าเตือนไว้ด้วย นิพนธ์ออโต้คาร์ไม่มีการทัก Messenger ไปหาลูกค้านะครับ แล้วก็ไม่มีการโอนมัดจำให้ด้วยนะครับ ลูกค้า วันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ชายเป็นอย่างมากอันดับแรกขอบคุณก่อนนะครับ กับ Isuzu D-Max คันนี้ 1.9 ปี 2017 ลูกค้าดาวน์นะครับ เงินดาวน์ทำอาชีพเกษตรกรทำเงินดาวน์จบ เงินดาวน์ก็มารับที่บ้านนะครับ แล้วก็รถเราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยลำดับแรก นี่นะครับ ไซส์สวยๆเลย อันนึง XL อันนึงเบอร์ L นะครับ อันนี้มี 2 ตัวนะครับ ให้คุณพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายด้วย อันนี้คือ 2 ตัว อันนี้ของฝากเป็นทีมงานนะครับ แม้แต่สพอผู้กองโกสุมพิสัยเพิ่นก็ใส่เสื้อตัวนี้ล่ะตอนนี้ แต่เพิ่นโบกบ่ต้องอย่างทีมงานเดียวกันครับว่าจริง
ห้ามจับนะ
ห้ามจับนะหัวหน้าว่าจริงทีมงานเดียวกันครับ อันนี้ก็ปลาร้าแม่ธิดานะครับ อันนี้เป็นของฝากจากทางร้านหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ พี่ธนยศไม่มานะครับ วันนี้พี่ธนยศติดภารกิจไปส่งคุณแม่ที่สนามบินขอนแก่นนะครับ น้าของผมแกจะไปเที่ยวที่เยอรมันนะครับ เลยพี่ธนยศเลยต้องไปส่งที่ขอนแก่นนะครับ เราก็เลยมาตัวแทนกับสุภชัยจับกล้องให้นะครับ สองคนเราวันนี้นะครับ อันนี้ปลาร้าให้บริโภคเดือน 1 ปีนะครับ เดือนละขวด อย่าเทได้หลายนะ มันสิเค็ม <laughs> มาละมื้อนี้เป็นจังไดพี่ ดีใจบ่ได้รถผ่านแล้ว
ดีใจ ดีใจ
บอกเป็นจังไดนะครับ ร้านเฮารถมีให้เลือกบ่
มีให้เลือกหลายอยู่ครับ ร้านเพิ่น
นะครับ
ต้องเข้าไปเบิ่งครับ รถเพิ่นหลาย ขายเข้ามาเรื่อยๆ ได้ขายดี
นี่ครับ นะครับ ครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวมีเสียงเพลงมากกว่าไหน รู้สึกมากถึงตัวใดล่ะ มือจังนะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้หญิงมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ